สวัสดีครับน้องก็มาเจอกันในข้อ 2 ต่อนะครับนะ ข้อ 2 นะครับ เดี๋ยวครูขอลบข้อ 1 ก่อนนะครับนะขอใช้พื้นที่นะครับ ขอลบนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบ 31 มีนานะครับ นะ31 มีนา ของสายปราบปรามนะครับ ที่สอบกันไป 31 มีนา 2567 นะครับนะ โอเค มาดูข้อ 2 นะครับว่าข้อใดไม่ใช่โทษนะครับ ทางอาญาแผ่นดินนะครับ นี่เราต้องรู้ก่อนว่าโทษทางอาญาแผ่นดินเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โทษ ทาง อาญา แผ่นดินนะครับ มันก็จะมี 1 เลยหนักสุดคือประหารชีวิตนะครับ ประหารชีวิต 2 จำคุก 3 กักขัง 4 ปรับ 5 ริบทรัพย์ มี 5 ประเภทนะครับ โทษทางอาญาจะมี 5 ประเภท 1 หนักสุดก็ประหารนะครับ ลองมาจำคุก ลองมากักขัง ลองมาปรับเบาสุดริบทรัพย์นะครับนะ ที่ข้อสอบเขาถามว่าข้อใดไม่ใช่โทษทางอาญาแผ่นดินนะครับ เขาถามว่าไม่ใช่โทษทางอาญาแผ่นดินนะครับ ปรับใช่กักขังใช่ริบทรัพย์ใช่ชดใช้ค่าสินไหม ทดแทนอันนี้เป็นของแพ่งนะครับ ไม่ใช่อาญานะครับ อันนี้เป็นกฎหมายแพ่งนะครับนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันในข้อที่ 3 ข้อสอบ สายปราบปราม 31 มีนาคม 2567 นะครับ สวัสดีครับ